เรื่องใหญ่ที่สุดในวันสองวันที่ผ่านมานะครับจากกรณีของนายทะเบียนพรรคการเมืองภูมิใจไทยคุณสุประชัยใจสมุทรคือเป็นสสด้วยนะแล้วก็เป็นรองกรรมาธิการด้านยาเสพติดเขาออกมาประกาศเลยว่าใครปลูกกัญชาเนี่ยไม่ผิดกฎหมายแล้วเพราะกฎหมายเอาออกจากพรบยาเสพติดมาตรายี่สิบเก้าแล้วคือยาเสพติดเดิมเนี่ยกระท่อมกัญชาเนี่ยอยู่ในประเภทห้าปรากฏตอนนี้มันมีแค่ดอกฝิ่นมันไม่มีกัญชามันไม่มีกระท่อมแล้วเขาเลยออกมาบอกเลยว่าใครอยากปลูกปลูก ใครโดนจับมาหาเขาเดี๋ยวเขาหาทนายช่วยคดีและฟ้องร้องคนจับกุมได้เรื่องควรจะจบแค่นั้นแต่ปรากฏว่าคนที่ทำหน้าที่ในการจับกุมคุมขังคนค้ายาคนเสพยาคนผลิตยาก็คือปปสป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเนี่ยก็ออกมาเตือนเลขาด้วยครับระดับเลขาธิการนะออกมาเตือนบอกว่ากัญชายังผิดกฎหมายอยู่ยังปลูกไม่ได้เพราะผิดตามกฎกระทรวงสาธารณสุขซึ่งออกตามพรบยาเสพติดอ้าวแล้วผมเป็นประชาชนผมจะฟังใครดีล่ะเนี่ยมาติดตามวิเคราะห์เจาะลึกกันหน่อยสิครับว่ามันเป็นยังไงแน่ สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจวันนี้นะครับอยู่กับทนายรณรงค์แก้วเพชร เป็นประเด็นใหญ่เป็นประเด็นโตนะครับผมเองก็สนอกสนใจเหมือนกันว่าตกลงมันผิดหรือเปล่าเพราะเราไปดูนะอ่าเราเปิดดูทีละอันนะคืออย่างแรกเลยเนี่ยวันนั้นเนี่ยผมจัดรายการวิทยุของช่องเก้าของอสมทคลื่น หนึ่งร้อยจุดห้า ก็มีการเอาเรื่องนี้ขึ้นมาคุยกันในรายการวิทยุถามว่าอ้าวโฆษกภูมิใจไทยพูดบอกว่ากัญชามันถูกถอดออกจากพรบยาเสพติดแล้วมันปลูกได้แต่ปปสบอกว่ามันยังอยู่มันปลูกไม่ได้ผมก็เลยไปนั่งดูพรบยาเสพติดเนี่ยนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับในมาตรายี่สิบเก้าที่ต้องอ้างอิงมาตรายี่สิบเก้าเพราะมาตรายี่สิบเก้าเป็นมาตราหลักที่ใช้ในการกำหนดว่าใครผิดใครถูกคือมันจะบอกเอาไว้ว่ายาเสพติดจะมีห้าประเภท หนึ่ง สอง สาม สี่ มีอะไรบ้างซึ่งในเนื้อหาหลักๆตัวนั้นเนี่ยมันไม่มีเขียนคำว่ากระท่อมไม่มีเขียนคำว่ากัญชาเลยแม้แต่น้อยแม้แต่น้อยนะครับแม้แต่น้อยนะครับทีนี้ในกฎหมายตัวนี้เป็นกฎหมายใหม่ที่เพิ่งประกาศใช้ได้ไม่กี่วันก็คือประกาศใช้เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเมื่อปีหกสี่ก็ถ้านับมาจริงๆยังไม่ถึงหนึ่งเดือนมีการประกาศใช้ทีนี้ถ้าเราดูแค่นี้เราฟังแค่นี้เราก็จะเข้าใจว่ากระท่อมกัญชาเนี่ยมันเสรีและมันปลูกได้กระท่อมเนี่ยตอนนี้ใครๆก็ปลูกหลังบ้านเลยแล้วก็ไม่ใช่ยาเสพติดด้วยไม่ใช่ยาเสพติดด้วยตัวพืชกระท่อมเนี่ยเอามาปลูกกันเอามาต้มน้ำกินกันเป็นปกติเลยเอามาซื้อขายกันข้างทางเป็นปกติเลยแต่กัญชาทำไมถึงยังไม่เห็นใครซื้อขายข้างทางทำไมยังไม่เห็นเอามาปลูกต้นอ่อนต้นกล้ากันจำหน่ายได้เสรีไหนว่าถ้ามันเสรีจริงไม่ผิดจริงทำไมทำไม่ได้เหมือนกระท่อมปรากฏผมไปดูอย่างนี้ครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับไปดูในรายละเอียดอ่ะในมาตรายี่สิบเก้าเนี่ยในพรบยาเสพติดเนี่ยเขาบอกไว้จริงครับว่าไม่มีกัญชาไม่มีกระท่อมแล้วแต่แต่นะครับในกฎกระทรวงเนี่ยนะครับในกฎกระทรวงซึ่งออกตามพระราชบัญญัติยาเสพติดเหมือนกันออกตามพรบยาเสพติดเหมือนกันเขายังบอกอ่ะกระทรวงเรื่องการขออนุญาตและการอนุญาตผลิตนำเข้าส่งออกจำหน่ายหรือมีไว้ในครอบครองซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภทห้าเฉพาะกัญชาชื่อ เขียนไว้เลยว่ากัญชาเขาบอกว่าจะต้องมีการขออนุญาตก่อนเพราะเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทห้าคือกฎกระทรวงเนี่ยบอกเลยว่ากัญชาเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทห้าแต่มาตรายี่สิบเก้าตามพรบยาเสพติดไม่ได้ระบุว่าเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทเก้าทีนี้ไปดูกฎหมายอีกฉบับหนึ่งไปดูกฎหมายอีกฉบับหนึ่งแล้วจะตกใจกฎหมายฉบับนี้เป็นกฎกระทรวงประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องระบุชื่อยาเสพติดให้โทษประเภทห้าอันนี้เป็นเอกสารเมื่อวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมปีสองห้าหกหนึ่งสมัยที่รัฐมนตรีที่เป็นคสช.อยู่นะประกาศออกมานะครับอาศัยอำนาจตามมาตราหกวรรคหนึ่งมาตราแปดวรรคอนุหนึ่งอนุสองแห่งพระราชบัญญัติยาเสพติดให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการควบคุมยาเสพติดให้โทษออกประกาศไว้ดังต่อไปนี้ข้อที่หนึ่งให้ยาเสพติดให้โทษที่ระบุชื่อในบัญชีท้ายประกาศนี้เป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่ห้าตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษสองห้าสองสองนั่นแปลว่านั่นแปลว่าคุณสุภชัยพูดจริงแต่ยังไม่ทั้งหมดยังไม่ทั้งหมดเพราะมันมีประกาศฉบับนี้อยู่คือถ้าเรามองผิวเผินนะครับเราดูผิวเผินเราจะเข้าใจว่าอ้าวก็ในเมื่อกัญชามันไม่อยู่ในยาเสพติดห้าประเภทที่อยู่ในมาตรายี่สิบเก้าของพรบยาเสพติดแล้วมันก็ควรจะขายได้สิแต่ปรากฏว่าอาศัยอำนาจตามมาตราหกวรรคหนึ่งมาตราแปดอนุหนึ่งอนุสองของกฎหมายพรบยาเสพติดเหมือนกันเนี่ยให้คณะกรรมการควบคุมยาเสพติดให้โทษเนี่ยออกประกาศเพิ่มเติมได้ให้เป็นหมวดที่ห้าและเขาใช้อำนาจตามมาตราหกในการออกว่ากัญชาเนี่ยเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทห้าเมื่อกฎหมายบอกให้คณะกรรมการออกให้เป็นยาเสพติดให้โทษประเภทห้าก็ต้องถือว่ากัญชาเนี่ยยังขายเสรีไม่ได้ยังครอบครองเสรีไม่ได้ยังเอามาสูบเสรีไม่ได้โดนจับครับนี่ว่ากันตามกฎหมายถ้าจะบอกไม่ให้มันผิดต้องไปให้คณะกรรมการควบคุมยาเสพติดเนี่ยถอนประกาศฉบับดังกล่าวออกไปก่อนคือกฎหมายบอกว่าในห้าประเภทเนี่ยสามารถเพิ่มได้ผ่านประกาศกระทรวงเมื่อเขาเพิ่มไว้ผ่านประกาศกระทรวงแม้ในห้าประเภทหลักของพรบจะไม่มีก็ตามเมื่อเขาประกาศไว้ในกระทรวงเขาก็ต้องบังคับใช้เหมือนกันไม่ได้ผิดมาตรายี่สิบเก้าไม่ได้ผิดที่ไม่มีแต่ลืมบอกไปว่าเขามีมาตราหกกับมาตราแปดด้วยเพราะงั้นกัญชายังไม่เสรีนะครับนี่แหละครับถ้าใครนะครับชอบก็กดติดตาม YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจไว้นะครับไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ